นี่ไงนี่ไง จ๋าเว้ย
เอ
เออไอโฟน้ำแข็งด้วย
เอ็ม โฟร์ด้วยเอ็มโฟร์น้ำแข็งด้วย เอ้ยดูดีออก
กูบอกแล้วลองสอง แต่เมืองหน้ามันชอบมีพี่
ทำไมไม่พูดวะ
เออเมืองหน้าชอบมีคนระวัง
แต่บอกไว้ก่อนนะครับปาร์ตี้ปาร์ตี้ผมก็ชอบยิงบนรถกันนะฮะเพราะว่ายิงปกติยืนยิงเขายิงกันไม่แม่นกัน
เฮ้ยรถรถ
โอเค
รถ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 ระวังระวังเล่น
ฝั่งโน้นนะพี่
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ตะแมว
มันข้ามเปล่าพี่มันข้ามมาหาเราปะ
ไม่รู้มันยิงกันหรือเปล่าแต่มัน
พี่เดี๋ยวมันก็ข้ามมามันมันจะข้ามอีกทางนึงพี่
ไอ้เหี้ยแล้วตะกี้ต้อง
ตามทางนี้
แล้วพี่แล้วพี่จะวน
อืม
ทางนี้ก็มีแค่ตรงเนี้ย
ทำไมเนี่ย
เออจะ
รอแต่
มันข้ามไม่ได้
อ้อมไปไหนก็
หาทางเข้าไม่เจอ
น้ำ น้ำมันไม่มีแล้วนะ
มันต้องเข้าเมือง
อย่าอย่าดูเราดิเราไม่ค่อยได้เล่นวีเคนดี้ เราร้องไห้นะ
เอามาเอาหลังเดี๋ยวเราขับขับให้ก็ได้
airdrop เนี่ย airdrop ก่อน airdrop อ่ะ
ไอ้ดอกข้าง
มีรถ
รถหลัง
เฮ้ยมีรถขวา
ข้างหน้า มีรถ
ขับไม่
ๆโอ้เห็น
นะเมื่อกี้
ได้ด้วย
ขับแล้วก็ ขับไม่ทันใจเลย
ไปเดสโซน
พี่โบ red zone พี่โบฮัลโหล พี่โบครับ red zone
สวยธรรมชาติลงโทษ
กลัวที่ไหนอ่ะ
ครับ เออ
เออเรา red zone ลงเราอีกสองรอบแล้วเนี่ยมันจะเอ้ยไม่ใช่
พี่โบ สวยครับพี่โบ
คุณ
โอ้ พี่โบ
ที่ไหน เท่ล่อมันแล้ว
มานี่
ไอ้คนเนี่ยแหละนี่แหละเธอดูไว้เธอ
เออ
คนคนดวงสวย นี่แหละเธอดูไว้เธอ
โดนกันหมดเลยเหรอ
คนดวงสวยเยี่ยมคุยยังแทงขาดคำเลย
เจคานมาเจ๊มา
ทำไมขับรถแบบนั้นวะ
เราไม่ได้ขับนะฮัลโหล
เออไม่ขับแล้ว
ว่าเพื่อนทำไมเนี่ยฮัลโหล
ไม่ไม่ได้ขับแล้วน้อง
เจว่าพี่โบทำไม
โอ้ยพี่โบพี่หนูถามจริงๆพี่ไม่กระดากปาก
ทำไมอ่ะโอ้ยังอยู่มหาลัยอยู่เลย พรุ่งนี้ต้องไปเรียนเนี่ย
โอ้มหาลัยวัวชนหรือเปล่าเนี่ย รถ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถ
มีรถ
รถรถ
ขวามือ
รถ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 
ลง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 
โอ้
เอาไง
เอาพี่ทำไมไม่จอด
สวย
เอาสิ
ตั้งแต่แรก
โอ้จำ
ไปตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
พี่ไอขับอีกแล้วเหรอ
เผื่อมีรถ ชน
โอ้ พี่ไอ้ขับอีกแล้วอ่ะไม่โอเคเลยอ่ะ
นี่ตอนไหน
เดี๋ยวขับให้บอก
เอ้ยเจ๊
ถ้าด่าเดี๋ยว
มันจะ
เจ๊อย่า
ได้อยู่
มันจะเอ้ย
พี่โบ สวยครับพี่โบ
คุณ
โอ้ พี่โบ เพลงบอกอายุอีกแล้วอะไร เขายังอยู่มหาลัยอยู่เลยเนี่ย ยังไม่จบเลย จะไปเอาเราไปเทียบกับพวกป้าป้า โอ้ Help me Thank you อะไรอ่ะ เรียกป้าแค่นี้ถึงขนาดต้องแช่งกันเลยเหรอ
ร้อนป้า เอ้ยเกาะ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 ซ้ายพี่
เกาะเกาะเกาะโอเค
รถมา
ช้าได้รถ พี่หลัง
โอ้โห
ครบตี้เลยพี่
โอ้โห โอ้โห พี่ผมรีโหลดอยู่ข้างล่าง
ที่กำแพงเหรอ รถด้านหน้า รถด้านหน้า
เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วก็พี่รถก่อน พี่กระทำ กำแพงกำแพงกำแพง
ที่กำแพงที่กำแพงที่กำแพง
รถเข้าไปรถรถ รถล้มรถล้ม
ขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบ
ขออีกรอบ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  อีกรอบนึง
อีกรอบมาแล้วครับผมอีกรอบมาแล้ว
ล้ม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 
ตายหมด เอาล้มเหรอ
อีโม
ยังเหลือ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 
โอ้พี่
ไป
<laughs> จอดได้ที่เออเออ
ทำไมวะ กำลังมันกับการขับรถเลย
หนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้
ตรงไหนเจมส์
เหลือแปดนัด
ไอหมอโดน ตัวเดียวตัวเดียว
เหลือแปดนัด เจ็บแล้วพี่
Marked a location.
ปั๊มยาอยู่
สวย ไอ้เหลือแปดนัดไม่กระสุนเลย
เฮ้ยมีตี้อีกโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู
ไปแล้ว
เหลืออยู่แปดนัด
เฮ้ยกูวนอีกสักรอบก็ไม่ได้กูวง
ร้อยนัดลูกหมดไอ้เหี้ย
วนกำลังมันเลย
ร้อยนัดลูกหมาไอ้ลูกหมด
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องเรียกมึงไม่ต้องเรียกมึงไม่ต้องเรียกเดี๋ยวกูไป
นึงขอปั๊มยาก่อน แป๊บนึงพี่รถเราสภาพดีใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ยมันมาชาร์จ
มึงช้าผิดคนแล้วเพื่อน
โอ้โหช่างกล้า
เฮ้ยมันเล่นด้านหลัง เขาเล่นด้านหลังกำแพงนะ
โอเค
น็อกหนึ่ง
สวยเจมส์
ซ้ายน็อกซ้ายน็อกพี่ มันวิ่งเข้าด้านในหมดแล้วอ่ะ
ต้องชิดเข้าไปเล่นว่ะโอม
น็อก
ตัวครบนก
สวยเจม
ตัวครบนกนะข้างในนกแล้ว
เจมดูแนวกำแพง
หนีอยู่ ตรงด้านหลังดาวหนึ่ง
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวยี่ยิงคาอยู่เนี่ย โอเคตายหมด
หมดละ กูกำลังขับรถเล่นสนุกสนุกเลยไอ้แม่ง
ก็มาดิครับ
ขัดขวางความสนุกใช่ไหมไอ้พวกนี้
I got supplies.
ตัวมันอยู่ตรงตึกเลย
นี่อยู่ในห้องน้ำป่ะอยู่ในห้องน้ำป่ะเหมือนเหมือนชุดกิลลี่อยู่ในห้องน้ำเลย
โอ้ยบนตึก
Marked a location.
แย่แล้ว
แล้วพวกมึงโดดทำไมกันเนี่ย
มันยาก
ไอ้เหี้ยไม่ดูไม่มีใครดูบนตึกเลย
ล้มหนึ่ง
ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย เอ้ามีร้อยนัดมีร้อยนัด แล้วยังไงแล้วยังไงเปลี่ยนกระสุน
สองตัวพี่
มีร้อยนัดแล้วเปลี่ยนกระสุน
ตามมาก่อนเลย
ตาตาล้ม
ยาไม่ปั๊มแต่เปลี่ยนกระสุน
แล้วไงอ่ะ
กำลังปีนมาหาเลย ผมกำลังปีนมาหามันเลย
ยาไม่ปั๊มแต่เปลี่ยนกระสุนคืออะไรของเขาวะ
เหี้ย
ตัวด็อกหน่อยนี่ว่ะ
กลางถนนกลางถนน
กลางถนนอะไรวะ
ไม่มีสโคปอ่ะ
เนี่ย
Watch out!
Yeah
มีตัวมีตัวมีตัวกลางดู
Yeah Yeah
มึงรู้จักโบสน้อยไปซะแล้ว
เออรู้จักการขับรถหลบหลีกเปล่าวะโหล ตัดไปไหนวะ
เออซ้ายพี่รถเหลือง
Watch out!
รถเหลืองไง ล็อกเลย
คือประเด็นอะ น้ำมันหมดไม่ใช่อะไร ก็เลยต้องจอด
หมกไปแล้ว
ไหนวะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
Watch out!
จ่าจ่า ก็เห็นจ่าบอก airdrop เหมือนจ่าจะไปเอาเอ้ยมีตัว
ไม่มีเสียงอะ
โหยสัตว์เอ้ย แม่งยืนปาระเบิด ไล่มันดิไล่มันดิ
เดี๋ยวเราจิตใจไป
ใจมันทำด้วยอะไรวะ
ไปว่าว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวออกออกออกก่อนรีบไปเลย
ใจมันทำด้วยอะไรวะ
บึมบัมบึมบัม
เออ ใจมันทำด้วยอะไรวะยืนปาระเบิด
ไปตกข้างหน้าด้วย
โอ้โหระเบิดไง อีเจ๊ ไอ้สัตว์เนี่ย
ระเบิดดิเจ
รู้สึกว่าไอ้เจมันปาเข้าไปในหมดแล้วไอ้ระเบิดใครวะ
ผมรู้ มัน มันปาเข้าไปข้างบนนั่นแหละแต่มันกิ้งออกมาข้างนอกอะพี่ตรงหน้าต่างผมก็จะบอกเลยว่า ระเบิด ไป
โฟกัสบ้านหน้าก่อนโฟกัสบ้านหน้าก่อน
โอเค ไม่ยิงดักกันไว้ มีนะ มีนะ
สวย ไปมันมาแล้ว เจ๊ มาเล่นด้านบน อันนี้เนี่ยอันนี้
โอ้โห
เบาได้เบา
อย่างชอบ
บอกเลยปืนกระสุนผมเยอะครับผม
จ่ามาเร็วคนปืน ให้เจ้คานไป มึงโหลดกระสุนเสร็จยังเนี่ย
รถเลย
โอเคจ้า ลุย
มันตรงไหนเนี่ย
อืมไหนวะไม่เห็นไม่เห็นลูก
ไปอีก
นี่ไหนอะ
แฟร์เลย
นี่ไง นี่ไง จ๋าเอ้ย
เอ็มเอ็มโฟด้วยเอ็มโฟน้ำแข็งด้วยเอ้ยดูดูออกออก
เออไอ้ปวดน้ำแข็งด้วย กูบอกแล้วลองสอง
เอ้า ยิงกันดิ โอ้ยคนขับรอด <laughs> อะไร
รอดได้ไงเจ๊
เออ ไอ้
เอา
คนขับเขาเอาคนซ้อนบังหมดเลยอะ
เจมันมาแล้ว